งานขนย้าย งานรื้อ c-bank หนึ่งร้อยสิบห้า kV ที่จะนำไปใช้ที่สฟมโนรมย์นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ อันนี้เป็น c-bank อ่าหนึ่งร้อยสิบห้า kV step หนึ่ง step นะครับ ที่สฟ ภูเก็ตสองนะครับ อันนี้ก็คือเตรียม รอการขนย้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขนย้ายกันในเดือนมกราคมประมาณกลางๆเดือน ก็จะมี C unit แล้วก็ ดี เอส Platform เสา ซี ที นะครับ แล้วก็ Structure ของ ดี เอส แล้วก็ Skid Base Skid Base ของ ชุด C Unit กับ Reactor นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นลูกถ้วย Support ลูกถ้วย Support ระหว่างชั้นของ C Unit แล้วก็ ลูกถ้วย Support ของ Reactor โอเค แล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนประกอบ C-bank หนึ่งร้อยสิบห้า kV ที่สฟมโนรมย์จังหวัดชัยนาทครับ แล้วเจอกันครับ ประมาณนี้